ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงยังคงทำงานทุกวันดังเช่นปกติไม่มีเถียนห้าวอยู่แล้วเขาจึงเริ่มขโมยเหรียญเงินอีกครา เขารู้มาจากไท่สงกวนว่าในหนึ่งเดือนนี้โรงผลิตนั้นจะมีการจัดการดูแลที่เคร่งครัดขึ้นกว่าเดิม การที่เป็นเช่นนี้น่าจะเกิดจากจักรพรรดิปีศาจนรก หากได้เหรียญเงินมากพอจากโรงผลิตก็คงไม่จำเป็นต้องหาทางอื่นแล้วปัจจุบันเหรียญเงินที่เฉินเซี่ยงมีอยู่คือ สองพัน ล้านเหรียญก็เท่ากับว่าเขาได้ถือยี่สิบเหรียญเทพแล้วในมือหากเขาต้องการเก็บเหรียญเงินให้ได้สัก หนึ่งพัน เหรียญในหนึ่งเดือนแล้วเช่นนั้นการเก็บวันละสามสิบเหรียญเงินก็ถือว่าเพียงพอ ตอนนี้เฉินเซี่ยงทำได้แค่รอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนแล้วค่อยวางแผนใหม่อีกครั้งคนของจักรพรรดิปีศาจนรกยังไม่มาหากเขายังรั้งอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆด้วยเหรียญเงินที่แอบอุบอิบมาตลอดคงจะช่วยเขาได้ไม่น้อย หากไม่ทันจริงๆก็จำต้องขายผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์น่าจะมีค่าที่นี่อย่างมากหลังจากที่เฉินเซี่ยงได้หยุดงานวันหนึ่งเขาก็ได้เข้าไปตัวเมืองเพื่อตรวจสอบราคาของสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ดาบมังกันครามของข้าควรที่จะมีค่าไม่ต่ำกว่าสิบเหรียญเทพแน่นอนว่าเผิงเหรินอวีจงใจบอกราคาที่ต่ำเช่นนั้นเฉินเซี่ยงไม่ได้อยากขายดาบมังกันครามเขาคิดว่าเผิงเหรินอวีนั้นเป็นไอตัวบัดซบหากมองผิวเผินแล้วอาจจะดีแต่เมื่อคิดดูดีๆแต่ไม่คาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายวางแผนที่จะหลอกใช้เขาไว้ก่อนแล้ว สมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่อนข้างมีค่าแต่มันก็ขายได้เพียงแค่ไม่กี่สิบล้านเหรียญเงินแถมมันยังจะต้องเป็นสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นสูงด้วย สมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ที่เฉินเซี่ยงมีตอนนี้ส่วนมากเป็นของขั้นต่ำแต่มันก็ทำให้เขาสามารถหาทางได้เหรียญเงินมาได้หลายทาง หาก หากเป็นแบบนี้ก็คงต้องเสี่ยงเฉินเซี่ยงตัดสินใจที่จะฮุบเหรียญเงินจากโรงผลิตให้มากขึ้นต่อวัน และทุกวันหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้วเขาไม่ได้อยู่อย่างนิ่งเฉยเขามักจะทำการปรุงยาต่อเสมอ หากเป็นแค่สมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่าราคาของมันคงต้องต่ำอย่างมากแต่หากสมุนไพรระดับเทพถึงแม้จะอยู่ในระดับเลวแต่ก็น่าจะขายได้ราคาเฉินเซี่ยงมองไปยังลูกปัดสีแดงซึ่งพวกมันคือผลแก่นพิภพเทพและเขาก็มั่นใจว่าผลแก่นพิภพเทพจะต้องมีราคาดีอย่างมากแน่นอน ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่สมุนไพรระดับเทพชั้นต่ำก็ตามที แม้เขาจะยังไม่รู้ราคาแต่หากนำมันออกมาขายและหาผู้ซื้อสักคนเช่นนั้นก็ยังคงทำกำไรได้มหาศาล จักรพรรดิปีศาจนรกมันคงไม่คิดว่าข้าจะมีทางหนีแล้วเราจะได้เห็นดีกันเฉินเซี่ยงครุ่นคิดหาทางที่เป็นไปได้เพื่อให้ได้เหรียญเงินมาหากเขามีเหรียญเงินมากมายงั้นเขาก็ไม่ต้องกังวลอะไร ยี่สิบวันผ่านไปเฉินเซี่ยงได้รวบรวมเหรียญเงินกว่า สามแสนล้านเหรียญจากในโรงผลิตและนำไปแลกเปลี่ยนมันเป็นเหรียญเทพหลังจากที่เลิกงานซึ่งตอนนี้เขามีเหรียญเทพกว่าสามร้อยเหรียญแล้ว ด้วยเวลาเพียงสั้นๆการจะได้เหรียญเทพมากมายเช่นนี้อาจจะบอกได้ว่ารวดเร็วกว่าหลายคนที่อยู่ที่นี่หลายเท่านักคนอื่นๆอยู่มานับหมื่นปีก็ยังหาได้ไม่เร็วเท่า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพราะว่าการทำงานอยู่กับเหรียญเงินกองพะเนินนั่นเอง แม้ว่าจะมีเหรียญเทพมากมายแต่มันก็ยังห่างไกลจากจำนวน หนึ่งพัน เหรียญที่เขาต้องการ เฉินเซี่ยงเดินเข้ามาที่ท้องถนนอยู่ๆตอนนั้นเองเขาก็พบกับรูปตนเองที่บนกำแพง รางวัลค่าหัวของเขารวมกันแล้วมากกว่า สามหมื่น เหรียญเทพ สามหมื่น เหรียญเทพนี้ไม่ได้มีค่าอะไรมากสำหรับจักรพรรดิปีศาจนรกจักรพรรดิปีศาจนรกได้ตั้งค่าหัวเฉินเซี่ยงที่แก่นเทพสี่ดวงซึ่งหากนำแก่นเทพทั้งสี่ดวงไปขายก็จะได้ราวๆ สามหมื่น เหรียญเทพนั่นเอง และค่าหัวเหรียญเทพ สามหมื่น เหรียญนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญกว่าสามสิบชีวิตถึงกับไล่ล่าเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ด้วยค่าหัวที่แพงหูฉี่เช่นนี้ย่อมเป็นการบอกทางอ้อมว่าการจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย ข้าประมาทเกินไปหากตอนแรกข้าเปลี่ยนรูปลักษณ์ข้าคงไม่จำเป็นต้องมาปวดหัวเช่นนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกเสียดายที่ตอนที่เข้ามาที่นี่ในตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวเองจนทำให้เขาต้องใช้รูปลักษณ์จริงมาโดยตลอด อีกสิบวันก็จะครบกำหนดหนึ่งเดือนแต่กลับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นเสียก่อนทำให้ยามนี้ไม่สามารถกลับไปยังโรงผลิตได้อีกต่อไปแล้ว สามหมื่นเหรียญเทพนั้นไม่ใช่จำนวนน้อยๆผู้คนสิ้นหวังมากมายที่อยู่ที่นี่หากได้เงินก้อนนี้มาก็ถือได้ว่าได้รับอิสรภาพ คงมีแค่คนในระดับหยูฝานที่ไม่ได้สนใจอะไรในเหรียญเทพนักแต่เผิงเหรินอวีและไท่สงกวนนั้นยากที่จะบอกได้โดยเฉพาะเผิงเหรินอวีเฉินเซี่ยงคิดว่าอีกฝ่ายต้องพลิกแผ่นดินหาเขาแล้วอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงมองไปยังภาพประกาศจับตัวเองก่อนจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตน เขาหันกลับเตรียมที่จะเดินออกไปแต่กลับเห็นหยูฝานยืนอยู่ด้านหลังเขา หยูฝานมองมาที่เขาจากนั้นก็มองไปที่ภาพประกาศจับแล้วส่งสัมผัสเทพให้ข้ารู้ว่าเจ้าคือเฉินเซี่ยง ท่านอยู่ท่านคงไม่สนใจเหรียญเทพสามหมื่นเหรียญในการจับกุมข้าใช่หรือไม่เฉินเซี่ยงกล่าว หากเป็นสี่แก่นเทพข้าคงจะคิดอยู่บ้างแต่หากทำจริงข้าคงจะโดนท่านอาจารย์ขับไล่ ตามข้ามาหยูฝานหันกลับแล้วเดินตรงไปยังโรงผลิต ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้ยินหยูฝานพูดคุยกับเถียนห้าวว่าเฟิงเซิงและจักรพรรดิปีศาจนรกนั้นเป็นศัตรูกันแน่นอนว่าหยูฝานนั้นไม่กล้าที่จะช่วยจักรพรรดิปีศาจในการจับกุมเขาอย่างแน่นอน เรื่องนี้ส่งต่อกันไปอย่างรวดเร็วหลายคนในโรงผลิตนั้นรู้จักเฉินเซี่ยงส่วนบัดนี้ไท่สงกวนได้อยู่กับเผิงเหรินอวีเป็นที่เรียบร้อยพวกมันกำลังตามหาเฉินเซี่ยงโดยไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงนั้นได้กลับมายังโรงผลิตพร้อมกับหยูฝานแล้ว ที่พักของหยูฝานในโรงผลิตนี้เป็นที่ที่เงียบที่สุดเฉินเซี่ยงนั่งลงฝั่งตรงข้ามพร้อมจ้องมองอีกฝ่ายที่กำลังดื่มชา ท่านหยูเฉินเซี่ยงอยากที่จะพูดบางอย่างแต่หยูฝานก็ได้โบกมือขัดเอาไว้ ข้าคิดว่าสถานการณ์เจ้าในตอนนี้ จริงๆแล้วเจ้าแอบขโมยเหรียญเงินไปจากโรงผลิตด้วยใช่หรือเปล่า หยูฝานที่มักจะเย็นชาแต่กลับยิ้มให้เฉินเซี่ยง เหรียญเงินที่เฉินเซี่ยงได้ถูกแลกเป็นเหรียญเทพแต่เขาไม่รู้เลยว่าความลับได้แตกแล้วแต่กระนั้นเขายังคงคาดว่ามันน่าจะไม่รู้ว่าเขาแอบหยิบไปเท่าไหร่ ขอโทษด้วยแต่ข้าต้องทำเพราะไม่มีทางเลือกอื่นข้าคงต้องขอตัวออกจากที่นี่เฉินเซี่ยงถอนหายใจออกมา หยูฝานไม่ได้โง่มันรู้ว่าก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงได้ได้ยินที่เขาพูดคุยกับเถียนห้าวในโรงผลิตและรู้ว่าจักรพรรดิปีศาจนรกจะมาที่นี่ เจ้า เจ้าเอาไปเท่าไหร่ก็ได้มันไม่ใช่ปัญหา ข้าใช้เหรียญเงินพวกนั้นไม่ได้อยู่แล้วหยูฝานกล่าวขึ้นด้วยท่าทีไม่ต่างจากเดิม จากนั้นมันได้มองเฉินเซี่ยงเป็นเชิงตรวจสอบเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าก่อนหน้านี้จักรพรรดิปีศาจนรกประกาศค่าหัวเจ้าเป็นแก่นเทพสี่ดวงแต่หลังจากที่เจ้ามาถึงมันก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสามหมื่นเหรียญเทพเพื่อเป็นเชิงบีบบังคับให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญต้องลงมือ นี่ทำให้เฉินเซี่ยงคิดว่าจักรพรรดิปีศาจนั้นบีบให้เขาเข้ามายังคุกเทพ เฉินเซี่ยงเจ้ารู้ว่าจักรพรรดิปีศาจนั้นเป็นเทพทำไมเจ้าถึงต้องดึงสงครามเข้ามาหาตัวด้วย หยูฝานถาม เฉินเซี่ยงส่ายหน้าแต่ในใจนั้นยังมีความสงสัย ทันใดนั้นหยูฝานได้เอ่ยขึ้นต่ออาจารย์ข้าได้บอกมาว่าเป็นเพราะเจ้าฝึกฝนทักษะกลั่นสวรรค์ ข้อคาดเดานี้เหมือนกับที่เฉินเซี่ยงคิดไว้มันเป็นเพราะทักษะกลั่นสวรรค์จริงๆซึ่งก่อนหน้านี้พยัคฆ์ขาวได้เตือนเขามาแล้วว่าอย่าได้เผยทักษะกลั่นสวรรค์ออกมาแต่หลังจากนั้นเขาไม่สามารถปกปิดได้อีกความลับจึงถูกเผยออกมา ฉีชื่อในอดีตนั้นก็ยังโดนจักรพรรดิปีศาจนรกไล่ล่าเพราะทักษะกลั่นสวรรค์นี้ ข้าไม่เข้าใจดีนักมันก็แค่ทักษะหนึ่งไม่ใช่หรือยังไง ทำไมจักรพรรดิปีศาจนรกต้องกังวลถึงขนาดนั้นด้วย ข้าคิดได้ว่าคนที่บ่มเพาะทักษะนี้ไม่น่าจะเป็นภัยกับมันขนาดนั้นเฉินเซี่ยงพูดขึ้น จริงๆแล้วเจ้าเป็นภัยกับมัน แต่มันหวังว่ามันจะได้ทักษะกลั่นสวรรค์มาหรือไม่ก็หวังว่าจะไม่มีใครฝึกทักษะนี้อีก ทักษะกลั่นสวรรค์ในหมู่เทพนี้ถือว่าเป็นทักษะที่ล้ำค่าอย่างมากทักษะกลั่นสวรรค์นี้ถือว่าเป็นตำราปรุงยาที่ล้ำค่าอย่างมากหยูฝานกล่าวต่อหากจักรพรรดิปีศาจได้รับทักษะนี้ไปมันจะสามารถปรุงยาจากจิตวิญญาณในนรกได้ ใช้การสกัดกลั่นเม็ดยาโดยทักษะกลั่นสวรรค์นั้นง่ายอย่างมาก โดยเฉพาะหากมีหลักฐานที่มั่นคงและฝึกฝนจนสูงล้ำแล้วเฉินเซี่ยงพยักหน้า ก่อนหน้านี้มันจับคนที่ฝึกทักษะกลั่นสวรรค์ได้แต่มันก็ยังไม่ได้รับมันมาสุดท้ายจิตวิญญาณเทพของคนผู้นั้นก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วนรกหลังจากนั้นมันได้รู้ว่าเจ้าเองก็ฝึกทักษะกลั่นสวรรค์ ดังนั้นมันจึงหมายตาเจ้า หากเจ้าตายยังไงก็ต้องตกนรกเพราะจำนวนที่เจ้าสังหารผู้คนและเมื่อเจ้าตกสู่นรกเจ้าก็จะถึงมือจักรพรรดิปีศาจนรกอย่างดิ้นไม่หลุด คนที่อยู่ฝานกล่าวถึงเมื่อครู่ก็คือฉีชื่อ เฉินเซี่ยงครุ่นคิดสักพักและถามขึ้นแล้วทักษะกลั่นสวรรค์ที่เผยแพร่ในหมู่เทพร่วงหล่นมาสู่มนุษย์ได้อย่างไร อยู่ฝานส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นข้าเองก็อยากรู้เหล่าเทพเองก็อยากรู้ว่าตำราที่ล้ำค่านี้เผยแพร่ออกไปได้ยังไง งั้นเมื่อก่อนในหมู่เทพเหล่ายอดฝีมือก็ล้วนฝึกทักษะกลั่นสวรรค์งั้นเหรอ เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม เท่าที่จำได้มีอยู่คนเดียวเท่านั้นแต่คนผู้นั้นหายสาบสูญไปนานจนไม่ได้ข่าวคราวอีกมันไปอยู่ที่ใดไม่มีใครรู้แต่รู้เพียงว่ามันฝึกฝนทักษะกลั่นสวรรค์ เฉินเซี่ยงเริ่มสงสัยว่าแก่นเทพที่เขาหลอมรวมนั้นคือของชายคนนั้นเพราะในแก่นเทพที่ได้มาก็มีทักษะสังหารสวรรค์และทักษะกลั่นสวรรค์อยู่ด้วยเช่นกัน ท่านอยู่ท่านนำข้ามาที่นี่คงไม่ใช่เพราะแค่พูดคุยเรื่องนี้ใช่ไหม แม้ว่าอยู่ฝานนั้นจะดูเย็นชาแต่เฉินเซี่ยงนั้นไม่ได้รู้สึกถึงความมุ่งร้ายจากอีกฝ่ายอีกฝ่ายนั้นมีเหตุผลมากกว่าไทกงสวนและเผิงเหรินอวีมากนัก ถูกต้อง ข้ามีเรื่องต้องการคุยกับเจ้าแต่เจ้าสบายใจข้าไม่ให้เจ้าสอนทักษะกลั่นสวรรค์ให้ข้าหรอก เพราะมันมีแต่จะทำให้ข้าตายเปล่าๆอยู่ฝานพูดขึ้น ข้าไม่มีอะไรมีค่าทั้งนั้นตอนนี้ข้าอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วสีหน้าของเฉินเซี่ยงแสดงถึงความกังวลออกมา ข้าแค่ต้องการให้เจ้าช่วยงานเมื่อถึงเวลาข้าจะมอบเหรียญเทพ หนึ่งพัน เหรียญให้กับเจ้าหรืออาจจะมากกว่านั้น หยูฝานยิ้มออกมา ให้ข้าช่วยอะไร นับเหรียญเงินพวกนั้นหรือ เฉินเซี่ยงยิ้มเยาะเย้ยตัวเอง เจ้าก็รู้ว่าเทพแห่งความมั่งคั่งนั้นคือบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งของข้าข้าเองก็ฝึกฝนการสร้างเหรียญเทพพร้อมกับอาจารย์แต่การสร้างนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแม้ว่าจะมีอาจารย์อยู่ด้วยแต่จำนวนที่ได้มานั้นก็ยังน้อยนิดหยูฝานพูดขึ้น ทำไมต้องการเหรียญเงินมากมายเช่นนั้นทุกวันด้วย เฉินเซี่ยงถามขึ้นมา เฟิงเซิ่งนั้นเป็นอาจารย์ของอาจารย์ข้าแต่กระนั้นข้าก็ยังไม่เคยเห็นเขามาก่อนอาจารย์ข้าได้เป็นศิษย์เขามากว่าแสนปีแล้วแต่เวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นไม่ถึงสิบวัน เมื่อได้ยินแบบนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้เข้าใจได้ในทันทีว่าเฟิงเซิ่งจะต้องมีศิษย์มากมายอย่างแน่นอน เฟิงเซิ่งมีศิษย์กี่คนกัน เฉินเซี่ยงเอ่ยถามขึ้น ข้าก็ไม่รู้แต่น่าจะมีเยอะพอสมควรซึ่งหากใครเป็นศิษย์ที่โดดเด่นจนกลายเป็นศิษย์โปรดปรานคนผู้นั้นก็จะมีสิทธิ์ในการได้รับเคล็ดวิชาฝึกฝนได้อีกมาก และศิษย์ของเฟิงเซิ่งมีหน้าที่ในการหลอมเหรียญเทพแล้วส่งให้กับเขาสุดท้ายเฟิงเซิ่งก็จะส่งเหรียญเทพให้กับเทพแห่งความมั่งคั่งหยูฝานมองไปยังเฉินเซี่ยงข้าถูกส่งมาไกลอย่างมากซึ่งนับว่าโชคร้ายอย่างยิ่งที่ต้องห่างจากศิษย์พี่ศิษย์น้องด้วยบรรยากาศที่ไม่เอื้อและพบกับปัญหามากมายที่ต้องแก้นับวันข้าจึงยิ่งถูกทิ้งห่างจากศิษย์พี่น้องทั้งหลาย เฉินเซี่ยงพยักหน้าเรื่องนี้ข้าเข้าใจแต่ท่านกับข้าพูดเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรกัน หยูฝานพูดขึ้นข้าต้องการเหรียญเทพจำนวนมากการมีพวกมันจำนวนมากจะทำให้ข้าตามคนอื่นทัน ท่านจะให้ข้าช่วยหาเหรียญเทพ ท่านจะให้ข้าขโมยเหรียญเงินจากโรงผลิตแล้วนำไปแลกเป็นเหรียญเทพงั้นหรือ เฉินเซี่ยงคิดว่านี่คงเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยหยูฝานได้หยูฝานนั้นไม่อาจจะแลกเปลี่ยนเหรียญเงินในโรงผลิตได้ด้วยตนเอง หยูฝานส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นนั่นมันน้อยเกินไปเงินในโรงผลิตจะแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญเทพได้เท่าไหร่กัน สักแสนงั้นเหรอ หรือแค่ล้าน เหรียญเทพจำนวนนี้มันยังไม่เพียงพอ หางตาของเฉินเซี่ยงพลันกระตุกท่านต้องการอะไร สิบล้าน หรือร้อยล้าน ร้อยล้าน มุมปากของหยูฝานเผยอขึ้นมาแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยาน เฉินเซี่ยงไม่ได้อยู่ในดินแดนเทพแต่รู้ก็ว่าเหรียญเทพนับร้อยล้านนี้ถือว่าเป็นจำนวนที่มากแม้ว่าจะเป็นคนร่ำรวยแต่จำนวนเงินนี้ก็ถือว่ามากอยู่ดี หลังจากที่สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้เอ่ยถามขึ้นท่านต้องการให้ข้าช่วยยังไง ตั้งแต่ที่หยูฝานและเขาคุยกันเขาก็รู้ว่าเขาต้องช่วยหยูฝานในการหาเหรียญเทพ ขายแก่นเทพ หยูฝานพูดขึ้นข้าถูกส่งมาและข้าก็ไม่อาจสังหารผู้ใดได้หากถูกค้นพบแม้แต่เทพแห่งความมั่งคั่งก็ไม่อาจจะช่วยข้าได้ เฉินเซี่ยงเข้าใจทันทีท่านต้องการให้ข้าสังหารคนหลังจากที่ได้แก่นเทพมาก็มอบมันให้กับท่านแล้วส่งไปขายให้กับเหล่าเทพงั้นเหรอ ใช่ข้าไม่อาจสังหารคนที่นี่ได้แต่เจ้าทำได้ ยิ่งกว่านั้นจะไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเป็นตัวช่วยข้าในการหาแก่นเทพตอนนี้คนอื่นรู้แค่ว่าเจ้าโดนไล่ล่าและออกจากโรงผลิตไปหยูฝานกล่าวผ่อนคลายเข้าไว้ข้าไม่เอาเปรียบเจ้าหรอก เฉินเฉินเซี่ยงเหมือนจะยังไม่เข้าใจแก่นเทพที่ขายให้กับเหล่าเทพจะแลกเหรียญเทพได้เท่าไหร่ ข้าได้ยินว่าแก่นเทพที่สร้างสมบูรณ์แล้วจะสามารถที่จะขายแลกกับเหรียญเทพนับสิบล้าน สิบล้านเป็นราคาแต่ก่อนตอนนี้แก่นเทพชั้นต่ำก็ยังได้ถึงยี่สิบล้านเจ้าช่วยข้าหาแก่นเทพสักยี่สิบดวงก็พอแล้วหยูฝานกล่าว แพงถึงขนาดนั้น ทำไมท่านถึงไม่สังหารเหล่าเทพเพื่อเอามันมาเอง ว่ากันว่าบนดินแดนแห่งเทพก็ทำกันแบบนี้ไม่ใช่หรือ อยู่ๆเฉินเซี่ยงก็คิดว่าการขายแก่นเทพนี้ทำกำไรได้ดีอย่างยิ่ง หยูฝานส่ายหน้าแล้วพูดขึ้นผิดแล้วผู้ที่สามารถบ่มเพาะและสร้างแก่นเทพขึ้นมาได้ล้วนเข้าร่วมกับวิหารเทพทั้งสิ้นการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับวิหารหากคนคนนั้นตายไปแก่นเทพจะวิหารเก็บไปหากรู้ว่าแก่นเทพถูกชิงวิหารจะรู้สึกถึงแก่นเทพแล้วส่งคนออกไล่ล่าแน่นอนว่าวิหารเทพจะส่งคนมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ดังนั้นในหมู่เทพการแย่งชิงแก่นเทพจึงถือว่าน้อยมากนอกเสียจากว่าคนคนนั้นจะยังไม่เข้าร่วมกับวิหารเทพยิ่งงอกว่านั้นบางแห่งก็ยังมีกฎเคร่งครัดจนมิอาจมองค่าในหมู่เทพจะไม่สามารถมีเรื่องการฆ่าฟันกันได้หากฝ่าฝืนกฎเหล่านี้จะถูกฝ่ายเทพลงทัณฑ์จับกุมแล้วถูกส่งมายังที่นี่ เมื่อถูกส่งมาที่นี่ความสัมพันธ์ของแก่นเทพและวิหารเทพจะสะบั้นลงทันทีเพราะวิหารเทพไม่ต้องการให้คนของตนกลายมาเป็นนักโทษดังนั้นการตามล่าหาแก่นเทพที่นี่จึงทำกำไรได้อย่างมหาศาล เฉินเซี่ยงเริ่มคันมือถ้าเขาสามารถหาแก่นเทพจากที่นี่ได้และเมื่อไปถึงดินแดนแห่งเทพได้สำเร็จเช่นนั้นเขาจะไม่รวยตายเลยหรือยังไง ท่านไม่กลัวว่าจะถูกจับได้เหรอ เฉินเซี่ยงคิดว่าหยูฝานนั้นใจกล้าเกินไปแล้ว ตราบใดที่วิหารอื่นไม่ตรวจสอบว่าแก่นเทพข้าได้มาจากไหนก็ไม่มีใครทำอะไรได้หยูฝานพูดขึ้นมาจริงๆแล้วข้ามีข้อจำกัดอย่างมากอย่างแรกเลยข้าออกจากโรงผลิตได้ไม่ไกลนักยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งของข้าก็ถูกจำกัดไว้โดยผนึกเทพทันสวรรค์จึงทำให้ร่างกายของข้านั้นมีความแข็งแกร่งแค่เพียงเศษเสี้ยวแต่ตราบใดที่ข้าเผชิญกับอันตรายถึงชีวิตเทพทันสวรรค์ก็จะช่วยข้าได้ หากเทพทันสวรรค์แข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วเขาไม่คิดว่าท่านจะให้คนที่นี่ช่วยชิงแก่นเทพงั้นเหรอ ถ้าเฉินเซี่ยงไม่เข้าใจเรื่องนี้ชัดเจนเขาก็ไม่ต้องการร่วมมือด้วยเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ หยูฝานพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มแน่นอนว่าคิดอยู่แล้ว จริงๆแล้วตราบใดที่ถูกส่งมาที่นี่แล้วยังสังหารผู้คนอีกก็คงไม่พ้นต้องไปนรก และตอนที่เข้ามายังคุกจองจำเทพปราณสังหารของทุกคนจะถูกบันทึกเอาไว้หากอยู่ๆปราณสังหารของคนคนนั้นปะทุขึ้นมาจนจับได้ก็จะถูกส่งไปยังนรกอย่างไม่ใยดี และเช่นนั้นเองฝ่ายเทพลงทันก็จะรู้ได้ทันที แต่สำหรับเจ้านั้นแตกต่างกันไปเจ้ามาที่นี่จากที่อื่น ดังนั้นวิหารจึงไม่ได้ทำการบันทึกข้อมูลเจ้าไว้แม้ว่าเจ้าจะสังหารคนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่นี่แม้ว่าจะเป็นคุกจองจำเทพแต่การเป็นอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมาก แต่หากมีกายเนื้ออยู่และถูกส่งลงไปนรกเช่นนั้นก็ขอตกตายดีกว่ามีชีวิต เท่าที่ข้ารู้การสังหารคนที่นี่จะได้รับการลงโทษที่สาหัสเว้นแต่จะหาวิธีหลบเลี่ยงได้ เฉินเซี่ยงยิ้มหากไม่ต่อสู้กันต้องต้องปราณสังหารก็ไม่ปะทุสินะ หยูฝานส่ายหน้าแล้วกล่าวขึ้นการเอาแก่นเทพมานั้นต้องทำลายวิญญาณของอีกฝ่ายให้ได้ก่อนไม่งั้นแล้ววิญญาณของอีกฝ่ายจะส่งสัญญาณออกไป การกำจัดวิญญาณไปจะถือว่าตัดไฟแต่ต้นลม ดูเหมือนว่าคุกจองจำเทพแห่งนี้จะมีกฎที่เข้มงวดทีเดียว ตอนนี้เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่าทำไมเผิงเหรินวี่ถึงได้บอกว่าที่นี่ปลอดภัยแต่เขาเชื่อว่าเผิงเหรินอวี่นั้นน่าจะสังหารผู้คนมาหลายคนแล้วแน่นอน เอาล่ะข้าจะช่วยท่าน แต่ตอนนี้ข้าอยู่ในสถานการณ์คับขันจริงๆจักรพรรดิปีศาจนรกมันวางคำสาปใส่ตัวข้าทำให้มันรู้ถึงตำแหน่งของข้าได้อย่างแช่มชัดเฉินเซี่ยงกล่าวหากท่านช่วยข้าเรื่องนี้ได้ข้าคิดว่าข้าคงจะทำงานนี้ได้อย่างราบรื่น นี่คงจะเป็นปัญหาจริงๆหยูฝานกล่าวฐานการบ่มเพาะของเจ้าไม่ได้สูง แต่ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมีวิธีที่จะได้มาซึ่งแก่นเทพอย่างแน่นอน ถึงมันจะเป็นปัญหาก็จริงแต่ก็อย่ากังวลไป ที่นี่ถูกตัดขาดจากด้านนอกแม้ว่าจักรพรรดิปีศาจนรกจะรู้ตำแหน่งของเจ้าแต่มันก็ไม่อาจจะบอกสมุนของมันได้ในทันทีแต่ข้าเชื่อว่ามันต้องมีวิธีดังนั้นเจ้าควรที่จะลงมือให้เร็วที่สุด หยูฝานได้นำเข็มทิศส่งให้กับเฉินเซี่ยงข้าได้มาโดยบังเอิญในดินแดนเทพไม่มีใครรู้ว่าข้ามีมัน สิ่งนี้รวดเร็วอย่างมาก มันจะช่วยให้เจ้าหลีกเลี่ยงการไล่ตามของคนพวกนั้นได้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ